สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาพามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือต้นกวักด่างราชินีเห็นไหมนี่ นี่กวักด่างราชินี หรือกวักราชินีด่างนะต้นกวักว่าง่ายๆไปกวักเงินกวักทอง ตระกูลกับตระกูลเดียวกับ สาวไม่ยังก็นกน้อยนำโชคตระกูลเดียวกันล่ะนะ สิมีดอกมีช่อดอก มี ใบสวยๆแต่อันนี้เป็นสายพันธุ์ด่างนะเป็นต้นกวักด่างด่างขาว และก็ด่างทองนี่กวักด่างทอง ราชินีด่างว่าง่ายๆไปกวักราชินีด่าง คุณตาวิถีไทยต้นนี้ ที่บ้านก็เคยเห็นอยู่ค่ะเพิ่นว่าแต่ว่ามัน ไม่ด่างเพิ่นว่ามันเป็นสีเขียวๆแบบนี้ นะเป็นสีเขียวต้นกวักเขาเรียกต้นกวัก ต้นราชินีกวัก หรือต้นกวักราชินีก็ว่าไปเนาะ อยู่อันเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันกลับไปกลับมา เขาเรียกต้นกวักราชินีทีนี้ ถ้าจะด่างหรือไม่ด่างก็ต้องดูตรงใบของเขานี่ กวักราชินีด่าง ด่างขาวเขาเรียกว่าด่างเงินนี่ กวักราชินีด่างเงินเงิน กวักราชินีทองด่างทองนี่กวักราชินีทอง เห็นบ่ เงินกับทองเป็นของคู่กัน ล้วนแล้วแต่เป็นมงคลแล้วมาบวกกับคำว่าราชินี ที่โทกวักเงินกวักทองราชินีกวักเงินกวักทอง <laughs> ป้าต้นนี่ซื้อนี่เป็นมงคลอยู่แล้วคุณตาวิถีไทยเอ้ยว่าสัน เดี๋ยวจบคลิปนี้นี่จะไปหามาปลูกจักกระถางนึงว่าสันไปหาอยู่ไสตามตลาดนัดตามตลาดออนไลน์เนาะพิมพ์เข้าไปกวักราชินีด่างเงินและด่างทองเห็นไหม เอาตัวใดก็ได้กันนึงหรือเอากวักราชินีธรรมดาที่อยู่ตามหัว ตามรั้วบ้านของเรานี่นะทั่วไปนี่แหละนะที่มันขึ้นเป็นต้นเขียวๆใหญ่ๆนะใบใหญ่ๆนะต้นกวักคือกันกวักราชินีคือกันแต่ว่า จะด่างหรือไม่ด่างนั้นก็อยู่อีกแต่ว่า สายพันธุ์ด่างนี่สิต้นโบใหญ่นะต้นโบใหญ่ที่คุณตาเคยเห็นไอ้ต้นกวักราชินีสีเงินนั้นนะสีเขียวมรกตตัวนั้นนะ ที่บ่มีด่างแบบนี้เนี่ยสีต้นใหญ่ พ่อแม่สมัยตะกี้ ปู่ย่าตายายสมัยโบราณโบราณ เพิ่นสิเอามาปลูกเฮ็ดเป็นฮั้วนะ ดอกของเขาจะมีสีแดง สีชมพู บางทีก็มีสีขาวบ้างนะ แซมกันออกมา เป็นตระกูลเดียวกับนกน้อยนำโชคนี่สีแบบนี้แหละนะ แต่ตัวนี้ยังบ่เห็นดอก เพราะว่าเพิ่งคุณตาวิถีไทยเพิ่งได้มา แล้วก็เอามาแยกนะ มาแยกก็ได้ประมาณนี้แหละนะ อาจจะขายไปบ้างแล้ว 1 2 3 4 5 6 6 กระถาง ตัวนี้ก็จะแยกได้แล้วนี่เห็นบ่ ในแต่ละกระถางก็สามารถที่จะแยกต้นได้ แล้วก็ปักชำตัดเอาประมาณนี้ไปปักชำ ปักชำเกิดต้นใหม่ขึ้นมาเนาะ อันนี้วิธีการปักชำนี่ง่ายมาก แล้วเอาไปเก็บอยู่ในบรรยากาศที่เหมาะๆ อย่าเอาไปไว้ในแดดไดนะ ใหม่ๆแรกๆนี่เอาไปไว้ในฮ่มเลย เป็นอาทิตย์เป็นเดือนพู้นแหละ จนเขาฟื้นขึ้นมา จนคิดว่าเขารอดแล้วนะ มีรากมีอะไร แล้วบางทีก็บ่มีรากได นานๆเธอถึงจะปลงรากออกมานะ ก็บ่เป็นหยัง บางคนเอาไปจุ่ม ล้าง เอาไปล้าง เอายางออก เขาสิมียาง ยางสีขาว เอาไปล้างยางออก แล้วก็เอามาให้แห้งจักหน้อย แล้วก็มาจุ่มน้ำยาเร่งรากจักหน้อยนะ บางคนเอาเครื่องดื่มชูกำลัง พวกกระทิงแดงไปนี่ พวกเอ็มร้อยไปนี่ เอามาใส่ เอามาใส่ เอามาจุ่ม จุ่ม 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 แช่ไว้สักประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะ จุ่ม เอาฝามาใส่ฝาแล้วก็จุ่ม เอาก้นอันนี้ที่เราตัดนี่มาจุ่ม เพราะในเครื่องดื่มชูกำลังนี่มันสิมีพวกสารอาหาร มีวิตามินอยู่เนาะ มันก็เลยอาจจะเป็นตัวที่จะมาทำให้ต้นไม้ที่เราปักชำนี่มีการเร่งที่จะออกรากเร็วขึ้นนะ อย่างนี้เป็นต้น มาพูดถึงคุณสมบัติ ต้นกวักราชินีด่างของเรา หนึ่งเป็นไม้มงคลนะ ไปปลูกไว้อยู่ไส กะสิเปรียบเสมือนกับมีราชินีกวักเงินกวักทอง กวักเมตตามหานิยม กวักเสน่ห์เข้ามาเนาะ เฮาแฮ่งบ่มีเสน่ห์ คนบ่มีเสน่ห์นี่บ่อยากมีคนเว้านำได้นะ แต่ถ้ารวมๆแล้วไม่หล่อไม่สวยนะ ไม่รวยแต่มีเสน่ห์ คนอยากเว้าอยากจ๋านำนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาต้นไม้มงคลมาปลูกเพื่อเสริมเสน่ห์ ตามคำที่โบราณเพิ่นบอกว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แต่แข่งโชคแข่งวาสนาแข่งบ่ได้ แต่เฮาหามาเสริมเติมแต่งได้เนาะ ไปคล้องจองกับคำสุภาษิตคำหนึ่งเขาบอกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งเห็นบอกคนจะมีเสน่ห์ก็จะต้องมาเติมเสริมแต่งเอานะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะบางคนเขาบอกว่าคุณตาวิถีไทยนะ ได้ชมคลิปนี้แล้วจะไปหาต้นกวักราชินีด่างมาปลูกเห็นว่า <laughs> บางคนพอจบคลิปแล้วเลือดไปเบิ่งในหัวนะในหัวทางประตูทางเข้าคุณตาคุณยายเพิ่นเอามาปลูกไว้เป็นรั้วแต่ว่าเป็นกวักราชินีก็จริงต้นใหญ่ๆเขาเอามาปลูกเป็นรั้วเนาะเป็นแนวรั้วเพราะว่าลำเขาเป็นลำตรงๆขึ้นนะตรงๆขึ้นและก็สามารถที่สิบ่ให้ไก่เฮือนนั่นมากิน เข้ามาอย่างไก่เฮือนนี้เนาะกันบ่ให้หมูมาแมวกาไก่ลอดไปลอดมาก็เลยเอาต้นกวัก ราชินีนี่เอามาปลูกหรือบางคนก็เอาต้นลิ้นมังกรมาปลูกนะที่เป็นตัวเส้นดาบยาวๆนะ ได้คือกัน ได้คือกัน มันลายก็ตัดทิ่มผมว่า <laughs> แต่ถ้าเป็นราชินีด่างตัวนี้ก็โอเคมันว่าใส่กระถางน้อยๆได้ ปลูกขาย แล้วเป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทยกวักราชินีด่างนี่โอ้ เป็นนะ เพราะว่าต้นนี้นะมันสีคู่ขี้กันกับต้นลิ้นมังกรในเรื่องของการคลายออกซิเจน ทำให้บรรยากาศมีออกซิเจน คนซึ่งต้องการออกซิเจนอยู่แล้วนะสูดอากาศเข้า นี่มันมีแหง นะแต่ถ้าหากว่ามีแต่ทะเลทรายไร้ชีวิต จากต้นไม้ใบหญ้าโอ้มันร้อนระอุ ออกซิเจนก็บ่ค่อยมีนะ แดดแผดเผาบ่มีต้นไม้ใบหญ้า ผ่อนหรือว่าคลายออกซิเจนออกมามันก็สิเฮ็ดให้เรารู้สึกบ่ค่อยสบายตัวสบายใจนะสังเกตเบิ่งหรือ ในเมือง ที่มีรถ ราแออัดนี่ก็ปล่อย ควันพิษนะจากท่อไอเสียของรถบ้างจากรถจักรยานยนต์จากรถยนต์นะหรือ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนะเพราะว่าเมืองกรุงนี่มันเป็นเมืองอุตสาหกรรมเนี่ยเนาะ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆก็เฮ็ดพัดกับข้าวปุ๊บวักปุ๊บวักรถก็แล่นปูดไปคันแล้วคันเล่าหรือ หัวท้ายต่อกันไปแบบยาวแบบนี้นะไม่มีเว้นว่างเหมือนชนบทเฮา มันก็สิเฮ็ดให้มลภาวะ เกิดนะเป็นกลุ่มควันนะทำให้บรรยากาศ ออกซิเจนนั้นน้อยลงเพราะฉะนั้นแล้วก็เฮาก็สิสังเกตว่า ในบางทีหมู่บ้าน จัดสรรหรืออะไรต่างๆนี่สิเอาต้นไม้มาปลูกโดยเฉพาะต้นกวักราชินีนี่นะเอามาปลูกไว้ให้ชุมชนคนที่อยู่ใน ชุมชนนั้นรู้สึก ได้หรือจัดสวนสาธารณะให้ได้มี โซนของการสูดอากาศบริสุทธิ์หรือตอนช่วงเช้าๆเนาะมาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายหรือช่วงกลางวันร้อนๆนะมาพักมาผ่อน นี่สิมีต้นกวักราชินีอยู่ในนั้นด้วยอยู่ในสวนนั้นด้วยนะ หรือ บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทนี่ ก็สิเอามาใส่จัดตรงมุมนั้นมุมนี้ใส่กระถางนะ ลูกค้าที่ไปใช้บริการ ไปนวดแผนโบราณนะได้บรรยากาศจาก ต้นกวักราชินี คลายออกซิเจนออกมามันมีแหงนะได้รับผ่อนคลาย หรือ ตามห้างต่างๆบางทีมีไหนนะห้างก็จึงสิมีมุมให้สำหรับ คนที่มานั่งเล่นแบบรอแบบนี้อาจจะสิมีต้นไม้อยู่ตรงท้ายเก้าอี้ตรงนั้นตรงนี้นะสร้างบรรยากาศหรือในโรงเรียน อันนี้ในโรงเรียนนี้ ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะ สิเอาต้นนั่นต้นนี้ต้นนี้ต้นนั้นมาเก็บรวบรวม นะอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์ แล้วก็คุณครูก็บอกว่า กวักราชินีด่างเงินและด่างทองนี่ เป็นหนึ่งในสวนเพิ่นว่ามีชื่ออยู่ในสวนนั้นแล้วเพิ่นว่า ปาทิโทคักนะ แล้วก็ชั่วโมงนี้ก็เช่นเดียวกัน ครูก็จะพานักเรียนวาดระบายสี จดบันทึกถ่ายภาพเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของต้นกวักราชินีต้นนี้ ทั้งเงินและ ทอง ลงมือ1 ชั่วโมงถัดจากนี้ไปพวกเธอเพราะฉะนั้น <laughs> หรือ ศึกษาในระดับสูงๆขึ้นมาก็คือในระดับมหาลัยนี่นะเขาเรียกว่าบัณฑิตระดับบัณฑิตศึกษา ต้องพูดกันในเรื่องของการสืบค้น การค้นคว้าการวิจัยวิเคราะห์วิจัยนะเป็นหยัง ต้นอันนี้จังฮ้องชื่อกวักราชินี ด่างเงินด่างทองมันไผเป็นคนเรียกเป็นคนแรก แล้วอยู่ในต่างประเทศมีไหม ไปศึกษาดูซิว่านักวิชาการพฤกษศาสตร์เนี่ย เขา บอกว่าต้นไม้อันนี้เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนของไทยไหมหรือของต่างประเทศนะถ้าเป็นของต่างประเทศนี่อยู่ประเทศไหนบ้าง สิมีลาขึ้นจักหน่อยได้ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวต้องหาพวกไอ้น้ำยาฆ่าเชื้อราเนาะมาเดี๋ยวต้องเข้าไปศึกษาอยู่ในทูบเบอร์หลายๆท่านอยู่ในYouTube ของเกษตรกรชาวบ้านอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพื่อนเนาะ คุณตาวิถีไทยก็เป็นแฟนตัวยงแฟนคลับตัวยงของเพื่อนได้ไปกดกระดิ่งกด Subscribe ดูวิธีการกำจัดเชื้อรา รากต้นไม้เป็นแบบมันเปื่อยมันหยังแบบนี้เนาะวิธีการดูแลวิธีการปลูกโอ้ได้ประโยชน์เพิ่นเห็ดเป็นพันๆคลิปพุ่นละไปเลือกเบิ่งเอานะนี่ก็สิเอามา เห็ดนี่มันเป็นสีขาว ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดเรียบร้อยเอามา present หน้าห้อง ทำเป็นปริญญานิพนธ์ วิทยานิพนธ์หรือรูปแบบรายงาน มีคำนำสารบัญ บทที่1บทที่2บทที่3แล้วก็ปิดท้ายด้วยบรรณานุกรมอ้างอิง ใครที่ได้ข้อมูลถูกต้องละเอียด นะก็จะได้คะแนนเยอะสั่นอาจารย์เว้านะโอ้โห มันบ่แม่นธรรมดาได้ต้นนี่ศึกษาตั้งแต่ระดับประถมไปจนฮอด มัธยมไปจนถึงระดับ บัณฑิตศึกษานะเอามามันก็แล้วแต่ครูอาจารย์ว่าจะเอาหยิบเอาต้นไหนมาให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกได้เรียนแต่ก็เป็นประโยชน์นะ ทุก วิชาอาชีพทุกหน่วยงานทุกองค์กร สามารถที่จะนำตัวนี้หรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ขาย ที่อยู่ในตลาดนัดอยู่ในร้านค้าอยู่ในตลาดออนไลน์ก็เอามาขาย ราชินี กวักราชินีด่างนี่เงินและทองนี่ บ่เชื่อ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตพิมพ์เข้าไป กวักราชินีด่าง นะด่างทองด่างเงินกวักราชินีเงินกวักราชินีทอง มันสิมีโตเงินอยู่ข้างล่างนะจำนวนเงิน100 200 300หรือฟอร์มสวยๆนะอาจจะเป็น 300-400 พุ่นละ ซื้อมาปลูกกัน <coughs> ซื้อขาย <coughs> นอกจากนั้น กวักราชินี ยังเป็นต้นไม้แห่งการสมนาคุณ และขอบคุณ และเป็นต้นไม้แห่งของขวัญ อ๋อคุณตาแม่นอีหลีบอกแม่น จัดเอาไปใส่กระเช้างามๆ ในโอกาสวันเกิดของเพื่อน ในโอกาสวันแต่งงานในโอกาสวันขึ้นบ้านใหม่นะเฮาก็ใส่กระถางงามๆไป มีเงินผูกแขนอยู่แล้วนะ1,000พร้อมกับกระถางต้นไม้มงคลกวักราชินี กวักราชินีด่าง อันนี้เป็นน่าจะเป็นลายหินอ่อนนะนี่สังเกตเบิ่งทอง กวักราชินี เอาไปมอบให้เพื่อนในโอกาส วัน ย้ายไปรับตำแหน่งใหม่เบิ่งหนูได้อยู่บ่ได้แบบนี้ได้คือกันนะ Happy Birthday ได้ไหมได้ หรือเอาไปในโอกาสที่ไปเยี่ยมผู้สูงอายุนะญาติผู้ใหญ่ผู้อาวุโส ที่เพิ่นมีโลกโซเชียลของตัวเองนะคุณตายูทูบเบอร์คุณยายยูทูบเบอร์นะ เอาไปให้เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ลง YouTube เพิ่น ขอบน้ำใจหลานๆมากๆนะ ปักราชินี ด่างยายชอบมาแต่ไหนแต่ไรนะ นี่โดยเฉพาะด่างเงินกับด่างทอง ขอบน้ำใจยายจะเอาไปทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีเลย
เว้าไปกันน้ำลายไม่ยังก็น้ำหมากนี่พ่งก็จะออกมานะ ผสมกับแกล้มนี่ดีใจยิ้มยิ้ม ป้าคักคักคัก เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายและก็ขอให้โชคดีโชคหมานเมื่อพบพานกับกวักราชินีเงินกวักราชินีทองที่คุณตาวิถีไทยเอามานำเสนอในเที่ยงวันนี้ โชคหมานสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชม